เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ยังไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือผมอยากลงมานานละ ไอ้ one gun เนี่ย อยากลงเสียงผมแปลกๆ เพราะว่า เป็นหวัดนะแพ้อากาศ พูดมาก อย่ารีรอไปเลย อันนี้ผมโหลดโปรมาเหมือนกัน ผมก็คอมเมนต์ของ ช่อง ผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน หรือว่าเอ่ย เออ เอ่ยก็เอ่ยวะชื่อช่องนาซีทีวีนะ อย่าพูดพร่ำทำเพลงเข้าไปเลย ปืนแป๊บ ที่ผมเล่นเก่งไม่ใช่อะไรนะ เล่นเก็บเพลินเลย เก็บเหรียญนะ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ ตาย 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 โอ้ยแลกแลกเดี๋ยวกระทะฟาดหน้าเลยกระทะฟาดหน้า อีกอันนึง ทะฟาดหน้า ทะฟาดหน้า ตายห่าหมดเลย โหดนะกระทะอ้วหวดทีมตายห่าเลย เออ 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 ตายซะ เออ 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 ใช้ปืนบ้าง เวล 30 <coughs> โอ้ยไข้กำเริบไปเชียว Go let's go รีโหลดปืนแป๊บ อย่าเข้ามา เออ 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 เจอกระทะ Free Fire ไป เอ้ยทุย PUBG วิถี PUBG ไงล่ะ Free Fire เขาไม่ต้องเขาไม่ใช่ เอ้ยเขาไม่ค่อยใช้กัน เออเชี่ยฟาดหัว ฟาดหัว ฟาดหัว จะเป็นบางระจันละ บางระจันถือกระทะเลยนะ แล้วก็ใส่หมวกทหารด้วย เออไม่ได้การละ กระโดดข้ามหัว ปิ้ว เว้ย ทะฟาดหัวแม่ง ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมมันไม่ตายสักทีโอ้ดูเลเวล damage 1,200 1,287 บาท เอ้ยตุ้ย1,271 บาท เวล50เลยเหรอวะ minigun อะ AK ก็แรงกันนะ AK อะ ปืนที่ผมใช้อยู่ก็คือปืนลูกโม่ที่มันมีกระทะ เวล30อะ เวล60 minigun shotgun ก็เลเวลโอ๊ตแม่งเอ้ย เอา500แล้วกัน อยากเจอบอสโหดๆอ่ะ เฮ้ยเอาเกมค้าง เกมแม่งค้างไอ้เชย ดู ฟาด ฟาดโอ้จะตาย ไม่ตายแต่โคตรอึดเลย เชี่ยตีเป็ดเลยเป็ดล้มเลย ตีเป็ด อย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่ง ตายซะ เฮ้ยเชี่ย เก็บดิ เติมซื้อพวก skill อะไรอย่างเงี้ย skin ขายาวแขนยาวเนี่ย ไม่ดีกว่า จะค่อยเติมเงินทีหลัง เชี่ย7 บาทโคตรถูกเลย7 บาทเอาจริงก็ถูกนะ เอา M79 ก็แทงกระทะ บอสได้ เชี่ยนี่ สัตว์ เฮ้ยแม่ ขอ M79 โอ้ย reload ช้าชิบหาย เฮ้ยเชี่ยเอ้ยแม่ง โอ้ยเกม lag เกม lag frame rate ต่ำจริงแต่โคตร lag อะ โอ้ยเกม lag อะ เกม lag อะ โอ้ยเชี่ยค้าง เลือดโอ้เชี่ยเลือด อยากไปบอสโหดๆเลยวะ เลือดเท่าไหร่แล้ววะ จะอัดยาวๆถึง20 นาทีเลย อัดยาวๆมันยาวๆช็อป เลือดเท่าไหร่แล้ว ยัง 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 เวล 37 ฟิวเข้าไปเลย หาตีบอสโหดๆ ดีกว่า โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย โฆษณา มันจะโฆษณาในคลิปกูไหมเนาะ <laughs> เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กกูอุตส่าห์เข้าแล้วนี่ อุตส่าห์สมัคร เอาเหี้ย ค้างจริงด้วย เอาค้าง เอา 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 โอ้ย เชี่ยเกม โคตรกากเลย ขอออกก่อนดิ โอ้ โคตรรำคาญเลยโฆษณา แล้วกูจะปิดเน็ตแล้วนะ มันจะให้เข้าอะไรนักหนาเนี่ย กลับเข้ามาแล้ว โฆษณาโคตรยาวมาก ข้าม กระโดดข้าม อันนี้แหละ คือลูกโม่ ลูกโม่ เหี้ยเลย อุ้ย จะตีเหี้ยอะไร โคตรกากเลย โอ้ย เชี่ย รุมกันเป็นร้อย อัพเลือดหมื่นซะเลย อัพเลือดหลักหมื่นอะ คิดดูสู้โบสได้ ฮะ ตีหัว ตีหัวอย่างแรงอะ ไอ้เหี้ย รุมกันเป็นร้อยแล้วโฆษณาตะเกีย โอ้ย เชี่ย โฆษณาหัวควย ควย รีวิว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแลกแลกแลก สัญญาณเน็ตไม่ดี เอ้ยทำไมมันกระโดดได้แค่นี้ จากตอนแรกกระโดดสูงจะตายหาไป Help me help me help me อ้า เชี่ย เหมือนโอลาฟเลยว่ะ <laughs> อ้า ยิงหน้ากากหลุดเลย โอ้โห ลุมกันเป็นร้อย แล้วแต่ละตัวไม่ใช่ กากๆนะ แต่ละตัวโคตร โคตรจะแรงอ่ะ บอกเลย ว่าแต่นั่นเลย M79 M79 นี่ เชี่ยเลย โอ้โคตรกากเลย มันช่วยเอาไว้สตันว่ะ ช่วยไม่ได้เลยตัวนี้ reload ก็เช้าก็จะทำ ระบบ reload ทำเชี่ยอะไรนะ โคตรรำคาญเลย ไอ ชิบหายแล้ว โอ้ย เฮ้ย กระโดดได้ว่ะ โอ้โหเชี่ย ลุมเป็นร้อยตัว ยายกูมีวิธีกัน เวลเท่าไหร่เวล3ขออนุญาตฟาร์มก่อนถึงเลเวล50เดี๋ยวผมจะตัดมา ก็เลเวล50เรียบร้อยละ ก็จะมาใส่ปืนกันไม่มีการ ขายอันนี้ดีกว่าอันนี้ ขาย170อัปเกรด เรียบร้อย เฮ้ย เอ้า ใส่ปืน ลุย ลองบอสตรงนี้ก่อน มันจะเข้า โอ้ เอาของก่อน เอากระทะเอามาฟาดตะขาบ เชี่ย เชี่ย ทุบตะขาบทีเดียวตายหาเลย วิ reload นานว่ะ reload นานชิบหาย ตะขาบ โอ้โห เชี่ย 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 ผมทางนี้กูว่าแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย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  ห้าวอ่ะ ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ คิดว่าห้าวอ่ะ เรียบร้อย เฮ้ย แมวน้ำ แมวน้ำเหรอ เวลเท่าไหร่ เวล 40 อ่ะ เวล 40 ไม่เห็นมีเลย อ๋อ shotgun บูท แมวน้ำ เอามาแทนเอเลี่ยนที่เหี้ยนี่ ทำไมมันมีสองอันวะ ลึงเตอะ อัปเกรดปืน อัปเกรด คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงอีก คลิปหน้าลง วันกันนะ คลิปหน้า ไม่ต้องห่วงว่าผมจะไม่ลง สัปดาห์หนึ่งมีครั้งหนึ่งไม่ก็เสาร์อาทิตย์แหละ เสาร์อาทิตย์ลง ตัดคลิปทำไมวะ ตะกี้ผมตัดคลิป เพราะว่าผมลืมนึกว่าจะไอ้นี่ นึกว่าปิดคลิปแล้ว คลิปหน้ารอ คอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์ได้ว่าจะให้ลงวันไหน ผมว่าง ตอนแบบตอนบ่าย 3 เพราะว่าผมไปเรียนไง บ่าย 3 คอมเมนต์มาได้ จะให้ผมทำตอนไหนก็ได้ ไม่มีแล้วละ สวัสดีครับ